สวัสดีค่ะ ไอซ์นะคะ ที่ปรึกษาการขายโตโยต้านครธนสาขาบางบ่อค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ไอซ์อยู่กับเจ้ารีโวกระบะตอนเดียว สองจุดแปด โฟร์ วี เช่นเคย รุ่นนี้นะคะได้มีการติดตั้งอุปกรณ์นะคะ พร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี หากอยากรู้ว่ารุ่นนี้มีการติดตั้งอุปกรณ์อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ได้มีการเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ เป็นตัว จี อาร์ Sport นะคะ พร้อมกับไฟหรี่ ของตัวกระจังหน้ารุ่นนี้นะคะ จะมีทั้งหมด สอง สี จะมีสีขาวแล้วก็สีแดง หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจทั้งตัวสีแดงหรือว่าสีขาวก็สามารถแจ้งไอได้เลย แล้วก็ติดตั้งเพิ่มเติมตัวไฟตัดหมอกที่เพิ่มเข้ามาของชุดนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมที่ด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างก็ได้มีการติดตั้งตัวคิ้วล้อแบบหมุดนะคะ ตัวคิ้วล้อจะเป็นผิวเปลือกส้ม นะจะเป็นเพราะว่าตัวนี้เขาจะเข้ากับตัวชุดแต่งเลยนะคะ ตัว ล้อแม็กยางนะคะ ล้อแม็ก ของ เลนโซรุ่นซูสนะคะ จะเป็นสีเทากันเนาะ มาพร้อมกับยางแม็กซีดนะคะ สองหกห้าเจ็ดห้า อาร์ สิบหก นะคะ ด้านหน้าก็ได้มีการยก สอง นิ้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาชมด้านข้าง ตัวบันไดข้างก็ได้มีการติดตั้งนะคะ เพราะว่าในเรื่องของตัวบันไดข้างอะค่ะ มันจะ สะดวกสบายนะคะ ต่อการขึ้นลงด้วย ตัวบันไดข้างจะเป็นของ Outlander นะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังก็ได้มีการติดตั้งตัวกันชนท้ายของ Outlander นะคะ รุ่นนี้จะมีตัวไฟถอยแล้วก็ไฟส่องกรอบป้ายทะเบียน ห่วงแดงหนึ่งคู่แล้วก็ ตัวหัวบอล นะคะ ตัวนี้จะมาทั้งเซตเลย หากลูกค้าที่สนใจนะคะ ชุดแต่งประมาณนี้อยู่ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามทางไอซ์ได้ แล้วก็ตอนนี้นะคะไอซ์จัดโปรของตัว Revo นะคะ ตอนเดียวอยู่นะคะ ตอนนี้คือฟรีชุดแต่งนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถกระบะตอนเดียวนะคะ ที่มีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วเกียร์ออโต้อยู่นะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามทางไอซ์ได้เลย เดี๋ยวไอซ์ทิ้งไลน์แล้วก็เบอร์โทรไว้ให้ตรงนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ไอซ์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ามีรถสวยๆให้ชมอีกแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ